อรุณสวัสดิ์ทุกคน มาดู ตาเหลียวกับยายอ่อน สุดยอดเลย เช้านี้ ทำออกหมดแล้วทุกคนเห็นไหม เมื่อวานอะ ดูฝีมือยายอ่อนกับตาเหลียวนี่ ตะไคร้เหลือ สี่กอที่ยังไม่ได้ออกที่เหลือออกหมดเลย เห็นไหม สุดยอด สุดยอดเลย นี่เมื่อวานที่มันเป็น ร่องน้ำ วันนี้ เสร็จแต่เมื่อวานแล้ว น้ำหมักอโรมา สุดยอดครับ เดี๋ยวต้องมาทำ อรุณสวัสดิ์ทุกคน นี่น้ำหมัก หมักเอง ราดกันอย่างนี้เลย เยอะ เดี๋ยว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 ไปก่อน <laughs> หมอรู้ว่าจะใส่ หมอรู้ว่าจะหมักน้ำหมักหมอใส่รองเท้าบูทมาเห็นไหม <laughs> ไม่ ไม่ใส่อีเปิมมาแล้วนะ ฮัลโหลตาเหลียว ขุดอีกแล้ว ปลูกอะไรตาเหลียว
ปีนแผ่นดินปลูกบักถั่วสวยงาม
จะปูถูกปักยาวพะนะ อ้าว งามงาม เฮงเฮงปังปัง พลังปุ๋ยขี้ไก่ สุดยอด นี่กิมจูออกดอกแล้วนะทุกคน สวยงาม